คันนี้คือบอกได้เลยว่าโคตรสวยนะครับ สีสันสวยเดิม ตัวนี้ก็เป็นตัว Black Top หลังคาดำนะครับ หลังคาก็จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะครับ มีครีบฉลามด้านบนมาให้ด้วย ออปชั่นให้มาถือว่าครบๆเลยนะ สวัสดีครับ วันนี้เซเวเพอร์เฟคคาร์ครับ มารีวิวรถ Toyota YARIS นะครับ หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะครับ ตัวนี้ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น Minor Change นะครับผม อ่า คันนี้คือบอกได้เลยว่าโคตรสวยนะครับ สีสันสวยเดิมนะครับผม และก็ที่สำคัญเลขไมล์ใช้งานมาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลเองนะครับผม ดูรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผมกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีตัวรถแบบนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Bi แอล อี ดี แล้วนะครับผม ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับผมสีดำตัดกับสีเงินนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ซีรีส์ยางที่ใช้นะครับ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับผมยางดันลอปนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม คือใช้งานได้ยาวๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับจะติดกับกระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถดูสวยงามนะครับผมที่เปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผม บอกได้เลยว่าสีนี้โคตรสวยนะครับ ใครที่กำลังหารถ ใช้งานสีฉูดฉาดนะครับ คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับผมนี่ภายในเป็นเบาะหนังเย็บ ตัดกับด้ายสีน้ำเงินนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมโครงสร้างก็สวยเดิมนะครับ นี่ โครงสร้างเม็ดอาร์คเดิมโรงงานเลยนะครับผมไม่เคยโป๊ทำสีแน่นอนนะครับ รับประกันโครงสร้างหลักนะครับเสา A เสา B ทุกอย่างเดิมจากโรงงานนะครับผม นี่หัวน็อตข้างประตูนะครับ ไม่เคยแกะถอดไขทำสีใดๆนะครับ แผ่นเพจนะ เดิมโรงงานชัดเจนนะครับผม ตรงรุ่นนะครับ ด้านหลังนะครับ ภายในก็จะกว้างนั่งสบายนะครับผมเข้าไปชมข้างในได้เลย ผมบอกได้เลยว่า YARIS เป็นรถที่นั่งนั่งกว้างมากแล้วก็สบายมากนะครับผมแล้วก็ออปชันที่ให้มาถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ มีที่วางแก้วมาให้ด้านข้างนะครับ ตัว หุ้ม แผงประตูด้านข้างก็จะเป็นหนังนะครับ ตรงกลางตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้สองช่องนะครับ เป็น ยู เอส บี เอ นะครับผม สองจุดหนึ่ง นะครับ เป็นใครที่ชอบเล่นโทรศัพท์ไปครอบครัวเยอะๆอย่างเงี้ย ด้านหลังก็ถือว่า เป็นตอบโจทย์ออปชันให้มาคุ้มค่าแน่นอนนะครับผม เนี่ย ห้องเก็บของตอนหลังก็สามารถจุของได้เยอะเลยนะครับผม เบาะก็สามารถพับเก็บได้เนาะเบาะพับหกสิบ สี่สิบได้สบายๆเลย เดี๋ยวลองพับให้ดูก่อนนะครับ นิดนึง นี่ สังเกตดูถ้าพับอ่าก็จะจุของได้เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับผม อ่า สำหรับสายที่บรรทุกแต่อยากได้รถเก๋งเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางของสำหรับ ปิดกั้นไม่ให้กลิ่นเข้าไปในห้องโดยสารนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ สามารถถอดออกได้นะครับหรือว่า ใครที่ไม่ชอบอยากอยากบรรทุกของเยอะๆอย่างเงี้ยก็สามารถถอดตัวนี้ออกได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้มีกล้อง บันทึกด้านหลังมาให้ด้วยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับนี่กล้องตัวเดิมโรงงานเลยนะครับเป็นของแท้จาก Toyota นะครับ และก็ ด้านหลังนะครับสีก็สวยเดิมนะครับผมตำหนิด้านหลังแทบไม่มีเนาะสังเกตดูแล้วโลโก้ต่างๆยังอยู่ตำแหน่งเดิมทุกจุดนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว Black Top หลังคาดำนะครับจะหลังคาก็จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะครับมีครีบฉลามด้านบนมาให้ด้วยนะครับผม ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์มาให้นะครับ อ่า ถัดมามาดูด้านนี้กันหน่อยนะครับ ด้านนี้ก็จะมีตำหนิเล็กน้อยนะครับผมตำหนิอยู่ กันชนด้านหลังนะครับแล้วก็ชุดแต่งนะครับอันนี้เดี๋ยวเก็บงานให้สวยๆเดิมๆนะครับผมคือคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้บิ้วทำความสะอาดอะไรเลยนะครับผม คือมารีวิวแบบสภาพสดๆเรียวๆให้ชมกันเลยนะครับดูออปชั่นกันหน่อยนะครับ กระจกมองข้างตรงนี้ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับผมแล้วก็กระจกด้านข้างก็จะเป็นออโต้บานคนขับนะครับที่เหลือจะเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับไล่ดูออปชันกันหน่อยนะครับผมตัวนี้ก็จะมีเตือนออกนอกเลนเตือนกันชนด้านหน้ามีมาให้นะครับผม auto start stop มีมาให้แล้วก็มีปุ่ม push start จะอยู่ตรงนี้นะครับผมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับด้านขวาจะควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับผมด้านซ้ายควบคุมเครื่องเสียงครับอ่าตัวนี้นะครับเนี่ยอย่างที่บอกเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โลเท่านั้นนะครับรถใช้งานไปถือว่าน้อยมากๆนะครับรถแค่ปีกว่าๆเองนะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะอ่าคอนโซลตรงกลางนะครับจอเป็นแบบ ห้า นิ้วนะครับแบบสัมผัสรองรับบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับผมถัดมานะครับก็จะเป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะครับอ่าสามารถกดปุ่มออโต้ได้เลยหรือว่าปรับอุณหภูมิแบบ manual ก็ได้นะครับด้านล่างก็จะเป็นเกียร์ Super ซี วี ที นะครับผมนี่เป็นแบบขั้นบันไดเนาะของ Toyota มีที่วางแก้วตรงกลางมาให้สองช่องนะครับผมแล้วก็ด้านข้างก็จะมี ข้างละหนึ่งช่องนะครับผมอ่าที่วางแก้วออปชั่นให้มาถือว่าครบๆเลยนะ โอเคดูห้องเครื่องกันต่อเลยครับผมโครงสร้างด้านหน้า อ่าลืมบอกไปคันนี้คือระบบความปลอดภัย Airbag ให้มาถึงเก้าตำแหน่งเลยนะครับผมอ่า ปึ๊บ นี่ ห้องเครื่องสวยเดิมนะครับผม ตัวนี้เป็นรถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันสุดๆเนาะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสาม โลลิตรเลยนะครับ สภาพห้องเครื่องก็สวยๆเดิมๆหัวน็อตไม่เคยแกะถอดทำสีนะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับโอเคใครที่สนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของ Toyota YARIS ตัว สปอร์ตพรีเมียม Black Top หลังคาดำตัวนี้นะครับ วันนี้เราเสนอขายในราคาเพียง ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองครับ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเนาะหักส่วนลดเรียบร้อยออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทออกได้ทุกอาชีพนะครับอ่าใครอยากดู อยากให้เสวรีวิวรถคันไหนนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทาง Perfect หน่อยนะครับสวัสดีครับ